เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับเป็นสไตล์บ้านสวนนะครับ และยังแถมเฟอร์นิเจอร์ให้อีกทั้งหลังเลยนะครับ แอร์ตู้เย็นเครื่องทำน้ำอุ่นอินเทอร์เน็ตด้วย พร้อมเข้าอยู่ได้เลย สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับกับราคาเพียง หนึ่งล้านห้าแสน บาทเท่านั้นเอง พร้อมโอน บ้านเลขที่พร้อมครับแปลงนี้อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ ภายในกว้างขวางครับห้องโถงใหญ่มากห้องโถงรับแขก ตัวที่ดินสองร้อยห้าสิบตารางวาเลยครับมีพื้นที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวได้สบายสบายครับปลูกผลไม้ทานได้รอบๆก็เป็นสไตล์บ้านสวนครับไม่แออัดไม่วุ่นวาย หนึ่งล้านห้าแสน บาท บ้านพร้อมที่ดิน เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ